นักยูทูบเบอร์สาวชาวเวียดนามออกมาเตือน 6 ข้อที่คุณห้ามทำเด็ดขาด ถ้าคุณไม่อยากมีเรื่องเมื่อมาเที่ยวประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปฟังกันค่ะ ทักทายสำบายดีเด้อทักทายสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง น้องนกสาวลาวเหนือนะคะสำหรับวิดีโอเนี่ยนะคะ น้องนกก็มีประเด็นที่น่าสนใจ ได้มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งประเด็นที่น้องนกจะมาพูดเกี่ยวกับวันนี้ก็คือ 6 ข้อนะคะ ที่คุณห้ามทำเด็ดขาด เมื่อคุณไปเที่ยวที่ประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะ ซึ่ง 6 ข้อเนี่ยนะคะ ก็เป็นนักยูทูบเบอร์สาวชาวเวียดนามออกมาพูดเอาไว้นั่นเองนะคะทุกคนคะแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าประเด็นเรื่องนี้นะคะ น้องนกก็ต้องขออนุญาตทางช่องชันชายทอกไทยด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าของช่องนี้ก็จะมีชื่อว่ามิน ที่มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยฝ่าย marketing เข้า 4 ปีแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งในช่อง YouTube นะคะ สาวเวียดนามท่านนี้พูดไทยได้แบบชัดแจ๋วมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ น้องนกก็ต้องขออนุญาตด้วยนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอของนักยูทูบเบอร์สาวชาวเวียดนามท่านนี้นะคะ เขาก็ได้พูดเอาไว้เป็นหัวข้อหัวข้อเอาไว้ว่าเนี่ยนะ เมื่อคุณมาประเทศเวียดนามนะ คุณห้ามทำเด็ดขาดนะคะ หลังจากที่น้องนกได้เข้าไปดูนะคะ น้องนกก็รู้สึกว่าโอ้โหวิดีโอนี้มันมีประโยชน์มากเลยนะคะ เวลาที่เราจะไปเที่ยวประเทศไหนๆนะคะ เราจะต้องรู้จักข้อห้ามอะไรต่างๆไว้ค่ะ เพื่อไว้เป็นประโยชน์แก่ตัวเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปเที่ยวประเทศอื่นๆ เราไม่รู้นะคะ เราก็อาจจะทำไปนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำด้วยความตั้งใจนะคะ เป็นเพราะว่าเราไม่รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรารู้ไว้ก็เป็นการดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้น้องนกก็จะเห็นนะคะ พี่ๆ FC ทางฝั่งไทยหรือว่าชาวไทยนิยมไปเที่ยวประเทศเวียดนามมากขึ้นนะคะทุกคนคะและสำหรับ 6 ข้อห้ามที่นักยูทูบเบอร์สาวชาวเวียดนามคนนี้ได้พูดเอาไว้ จะมีอะไรบ้างนั้น FC ท่านไหนที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอนี้ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่อง ก็ช่วยกดติดตามช่องน้อยๆเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อ 6 ข้อห้ามกันเลยค่ะ ซึ่งข้อแรกนะคะ นักยูทูบเบอร์สาวชาวเวียดนามคนนี้เขาก็ได้พูดเอาไว้ว่า อย่าใช้มือถือเวลาออกไปข้างนอก ซึ่งข้อนี้นะคะทุกคนคะไม่ใช่แต่เฉพาะว่าหลายๆท่านนะคะ ตัวนกก็เป็นเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราออกไปเดินข้างนอกหรือว่าไปอะไรทำไมนะคะ น้องนกคือจะแบบมักถือโทรศัพท์อยู่ในมือแบบนี้นะคะ แล้วก็เล่นเล่นเล่นไปด้วยนะคะ ทุกคนคะ นักยูทูบเบอร์สาวเวียดนามท่านนี้นะคะ เขาบอกว่าห้ามใช้มือถือเวลาออกไปข้างนอก ซึ่งเธอก็ได้อธิบายเอาไว้อีกนะคะว่าถ้าใช้มือถือเวลาที่ออกไปข้างนอกอาจจะมีขโมย ขับรถมาแล้วแย่งเอาไปนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะทุกคนค่ะเราก็เห็นอยู่ในสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นข่าวอะไรต่างๆอีกด้วยนะคะ เวลาที่เราเล่นโทรศัพท์แล้วก็จะมีขโมยหรือว่ามีคนร้ายอะไรนะคะ ขี่รถมาแล้วก็มาแย่งไปแล้วก็ไปเลยค่ะ อันนี้นะคะก็อันตรายมากเลยนะคะ ก็อยากให้ FC เราแล้วก็ทุกท่านนะคะ รวมถึงตัวนกด้วยนะคะ มีสติระวังตัวมากขึ้นนะคะ ในการที่เราใช้โทรศัพท์มือถือในการที่ออกไปข้างนอกนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญมาก มันเป็นข้อเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ใส่ใจ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ และต่อมาค่ะ ข้อที่2นั่นก็คือ รถที่เวียดนามขับขี่ด้านขวานั่นเองนะ อยู่ที่ด้านขวา อยู่ที่ประเทศลาวก็จะเป็นทางด้านขวามือเหมือนกันนะคะ ส่วนว่าอยู่ที่ประเทศไทยจะเป็นขับขี่ทางด้านซ้ายมือนะคะ และในข้อ2เนี่ยนะคะ นักยูทูบเบอร์ชาวเวียดนามคนนี้เขาก็ได้เตือนเอาไว้ว่า ถ้าคุณต้องการที่จะไปเที่ยวประเทศเวียดนาม คุณไม่ควรขับรถเองนะคะ เพราะว่าการขับขี่อยู่ที่ประเทศเวียดนามมันค่อนข้างที่จะอันตรายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อข้อที่3กันนะคะ ซึ่งเธอก็ได้บอกว่า อย่าหยุดกระทันหันเมื่อข้ามถนน และนักยูทูบเบอร์สาวชาวเวียดนามคนนี้ก็ได้อธิบายต่อไปอีกนะคะว่าถ้าจะข้ามก็ให้ข้ามเลย แล้วรถที่มาก็จะผ่อนความเร็วให้เอง ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะข้ามถนนแล้วหยุดรอก็จะไม่มีใครลดความเร็วให้ โอ้โห อันเนี้ยก็เป็นเรื่องจริงนะคะทุกคนค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะข้ามเรารออยู่นะคะ ก็จริงอยู่ว่าเราเปิดไฟสัญญาณนะคะ แต่ก็จะไม่มีใครนะคะ ที่จะมารอให้คุณ ถ้าว่าเราต้องการจะข้ามนะคะ เราก็ค่อยแซะๆเข้าไป แต่ต้องดูเรื่องความปลอดภัยนะคะ ทุกคนค่ะ และต่อมานะคะก็จะเป็นข้อที่4 ซึ่งเธอก็ได้บอกเอาไว้ว่าอย่าพูดร้ายถึงลุงโฮหรือว่ารัฐบาลนั่นเองนะคะ ข้อนี้นะคะถ้าว่าเป็นอยู่ที่ประเทศลาวก็ห้ามพูดถึงเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ และซึ่งเขาก็ได้บอกเอาไว้อีกนะคะว่าประเทศไทยสามารถพูดได้แต่ที่เวียดนามห้ามพูดเลย ถ้าพูดไม่ดีเนี่ยคุณอาจจะถูกจับได้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ และข้อที่5นะคะ เธอคนนี้ก็ได้บอกเอาไว้ว่าอย่าเหยียบหรือโยนเงิน ซึ่งเธอก็ได้บอกต่อไปอีกนะคะว่าเงินมีรูปภาพของท่านผู้นำก็คือลุงโฮต้องให้ความเคารพนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะคะทุกคนค่ะ ข้อที่5เนี้ยน้องนกคิดว่าเราก็ไม่ควรทำเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเงินแต่ละประเทศจะมีรูปของท่านผู้นำหรือว่าจะมีรูปที่ประเทศนั้นๆให้ความเคารพนะคะ เราไปประเทศไหนเราก็ไม่ควรทำพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะแต่อยู่ที่ประเทศเวียดนามนะคะ น้องนกคิดว่าทุกๆประเทศนะคะ เราก็ไม่ควรทำเหมือนกันค่ะ เวลาที่เราไปเที่ยวหรือว่าไป อะไรทำไมอยู่ที่ประเทศนั้นๆนะคะ ทุกคนคะ เราต้องเคารพนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ และต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ค่ะ ที่ประเทศเวียดนามห้ามใช้กัญชา และสำหรับข้อที่ 6 เนี่ยนะคะ นักยูทูบเบอร์สาวชาวเวียดนามเขาก็ได้เล่าประสบการณ์เอาไว้อีกนะคะว่า มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติท่านหนึ่งค่ะ ที่มาเที่ยวประเทศเวียดนาม แล้วเขาก็มีกัญชาอยู่นิดนึงนะคะ พอเมื่อตำรวจอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะคะ ได้ตรวจสอบเจอนะคะ เขาก็โดนปรับไหมตามระเบียบอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะคะ เพราะฉะนั้นนักยูทูบเบอร์สาวชาวเวียดนามคนนี้เขาจึงได้บอกเอาไว้ว่าห้ามเอาไปเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ประเทศเวียดนามยังไม่เป็นที่ยอมรับนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะรู้กันดีว่าอยู่ที่ประเทศไทยก็อาจจะไม่ได้เคร่งครัดเกี่ยวกับเรื่องกัญชาแล้วนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ประเทศเวียดนามยังเคร่งครัดเรื่องนี้มากนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเนี่ยนะคะก็คือ 6 ข้อห้ามที่คุณห้ามทำเมื่อไปเที่ยวประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะ ซึ่งหลังจากที่น้องนกได้ไปชมคลิปของนักยูทูบเบอร์สาวชาวเวียดนามท่านนี้นะคะ น้องนกก็รู้สึกว่า 6 ข้อนี้มันมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราไปเที่ยวประเทศเวียดนามแล้วเราก็ห้ามทำเด็ดขาดนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อที่ 1 เดี๋ยวมาทวนกันอีกทีนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ อย่าใช้มือถือเวลาที่ออกไปข้างนอก ข้อที่ 2 รถที่เวียดนามขับทางด้านขวามือ ข้อที่ 3 อย่าหยุดกระทันหันเวลาที่เราจะข้ามถนน ข้อที่ 4 อย่าพูดร้ายถึงลุงโฮหรือรัฐบาล ข้อที่ 5 อย่าเหยียบหรือโยนเงิน ข้อที่ 6 ประเทศเวียดนามห้ามใช้กัญชานั่นเองนะคะ แล้วเนี่ยนะคะก็คือ 6 ข้อห้ามที่นักยูทูบเบอร์สาวชาวเวียดนามได้ออกมาพูดไว้นั่นเองนะคะ น้องนกก็ต้องขอกราบขอบคุณข้อมูลดีๆ แบบนี้จากนักยูทูบเบอร์สาวชาวเวียดนามท่านเนี้ยด้วยนะคะ ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วสำหรับคลิปวิดีโอเนี้ยนะคะ พี่ๆ FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เกี่ยวกับ 6 ข้อห้ามที่นักยูทูบเบอร์สาวชาวเวียดนามได้พูดเอาไว้นั่นเองนะคะ พี่ๆก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์บอกน้องนกด้วยเด้อแล้วถ้าน้องนกนำเสนออะไรผิดพลาดไปน้องนกก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ แล้วในการออกเสียงภาษาไทยของน้องนกนะคะ ถ้าคำไหนที่น้องนกยังออกเสียงไม่ถูกยังพูดไม่ถูก น้องนกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ น้องนกจะพยายามฝึกฝนพูดให้ได้ชัดเจนอย่างเต็มที่นะคะ แล้วสำหรับวิดีโอนี้ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่อง ก็ช่วยกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนกด้วยนะคะ กดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่น้องนกอัปโหลดลงค่ะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ก่อนจะจากไปน้องนกก็ขออวยไซให้พรพี่ๆ FC ทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขกายสุขใจร่ำรวยเงินทองค่ะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย